หลังจากพบกับสิ่งที่น่าสนใจมาแล้วนะคะ เราก็กลับมาพบกับเคล็ดลับดีๆจากคุณเอกันต่อค่ะ เราจะมาล้วงเคล็ดลับของพี่เอกันค่ะว่าทำไมเธอยังสวยสดใสอ่อนเยาว์ได้ถึงขนาดนี้ เดี๋ยวเราไปพบกับเคล็ดลับของเขากันเลยดีกว่าค่ะ
คือเอ็มไม่ค่อยเครียดกับอะไรมากนักนะคะเราใช้วิธีสายกลางเช่น เราทราบว่า1ตามหลักวิทยาศาสตร์เซลล์ผิวตายทุกวันโอเคเพราะฉะนั้นใน1อาทิตย์หรือ2อาทิตย์เราควรจะไปขัดหน้าบ้าง พอกหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปข้างในบ้างอย่างเงี้ยนะคะเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าเซลล์ผิวมันตายถ้าสมมติว่าเราไม่ขัดหน้าไม่ลอกเซลล์ผิวเก่าออกไปเลยนะคะ เซลล์ผิวใหม่โอกาสที่มันจะเกิดงอกขึ้นมาเนี่ยมันก็ยากพอรู้อย่างเงี้ยเราก็ถ้าใครเวลาเยอะหน่อยก็อาทิตย์ละครั้งใครเวลาน้อยหน่อยก็สัก2อาทิตย์ครั้ง แต่ถ้าไม่ทำเลยอันเนี้ยโอเคมันก็จะส่งผลในระยะยาวค่อยๆมาเรื่อยๆเพราะฉะนั้นก็จะใช้วิธีนี้ค่ะส่วนตัวก็คือสักประมาณ2อาทิตย์ทำครั้งหนึ่งทั้งหน้าทั้งตัวอะไรต่างๆนานาแล้วก็มันมีหลักที่ยึด5อย่างก็คือ1เรื่องของอาหารอันนี้อันแรกเลยทานอาหารให้มีความสุขให้ได้สมดุล2ก็คือเรื่องของน้ำอย่างเอเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งก็ต้องทานน้ำให้เพียงพอ3คือเรื่องของการพักผ่อนอันนี้ต้องพยายามมากๆเลยโดยเฉพาะสาวๆผิวแห้งอย่างเอเป็นต้นเนี้ยค่ะต้องนอนให้ได้เพียงพอซึ่งจำนวนชั่วโมงของการนอนของผู้หญิงแต่ละคนไม่เท่ากันบางคน6ชั่วโมงพอบางคน7บางคน8อย่างของเอเนี่ยเอต้อง9เอถึงจะแบบอิ่มเต็มที่นะคะ4คือเรื่องของการออกกำลังกายซึ่งอย่างที่เล่าให้ฟังไปแล้วไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหไม่มีเวลาหรอกมานั่งใส่ชุดวอล์กไม่ต้องค่ะหาอะไรก็ได้ที่ทำให้เรา active ตลอดเวลาสุดท้ายก็คือเรื่องของข้างในเรื่องของ mind fitness การบริหารจิตใจของเราเพราะถ้าเครียดแล้วเนี่ยนะคะไปประโคมพอกหน้าขัดผิวตลอดเนี่ยมันไม่ช่วยริ้วรอยมันก็จะมาเพราะว่าข้างในมันเครียด สมองมันทำงานตลอดเวลามันก็จะปรากฏออกมาทางสีหน้าแววตาของเราอยู่แล้วค่ะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชม ใครที่อยากมีผิวสวยสดใสไร้ริ้วรอยนะคะ ก็ทำตามเคล็ดลับของพี่เอกันได้เลย พี่เอไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ จะได้สวยกันทั้งประเทศเลย และนอกจากเรื่องของการปรนนิบัติผิวแล้ว พี่เอมีวิธีการเลือกเครื่องสำอางอย่างไร อยากรู้ใช่ไหมคะ เราไปถามมาให้แล้วค่ะ เพราะเรื่องของเครื่องสำอางนั้นเป็นอีกหนึ่งเรื่องสำคัญของคุณผู้หญิงทุกคนเลยทีเดียว ไปชมกันเลยค่ะ
เนื่องด้วยลักษณะสไตล์การทำงานแล้วก็บุคลิกส่วนตัวด้วยนะคะไอเป็นคนชอบทำอะไรเร็วๆคล่องตัวเพราะนั้นเรื่องเครื่องสำอางก็ต้องมาพร้อมกันก็คือต้อง สามารถที่จะใช้ง่ายเรียกได้ว่าแต่งครั้งเดียวตั้งแต่เช้าเนี่ยนะคะต้องสามารถอยู่ทำให้เราสวยเนียนได้ตลอดทั้งวันแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนผิวค่อนข้างแห้งเพราะนั้นอย่างรองพื้นที่เลือกเนี่ยก็ต้องใส่ใจดูว่าต้องมีส่วนผสมของเซรั่มหรือว่ามีส่วนประกอบส่วนผสมของโปรเรตินอล A หรือว่าอิลาสตินแบบนี้ค่ะเพราะว่า มันจะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูยกกระชับนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพออายุเราเริ่มมากขึ้นเนี่ยมันต้องช่วยทำให้ริ้วรอยของเราดูลดลงจางลงด้วยสำหรับแป้งผสมรองพื้นนะคะเอก็จะเลือกที่มีส่วนผสมของสารบำรุงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะ จะมาปกปิดอย่างเดียวคงจะไม่ได้แล้วค่ะ ต้องให้การบำรุงพร้อมปกป้องแสงแดดที่แสนจะร้อนของเมืองไทยได้ตลอดทั้งวันด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้เคล็ดลับสุดยอดความสวยความงามจากพี่เอกันไปเต็มๆเลยนะคะ ยังไงหมิงก็ขอเป็นตัวแทนชาว LisaGuru นะคะ ขอบคุณพี่เอมัทุรดาคุณูปการวงไวโรจน์มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย
ใหม่ Loreal Paris Revitalife แป้งผสมรองพื้นสูตรลดเลือนริ้วรอยด้วยคุณค่าจากอะดีโนซีน ให้ผิวดูเนียนเรียบ ดูอ่อนเยาว์อย่างเห็นได้ชัด พร้อม SPF 30 PA +++ ปกป้องผิวจากแสงแดดนานตลอดวัน
Kissing you baby, loving you baby. 장난스런 너의 키스에 기분이 좋아. 귀엽게 새침한 표정 지어도 언젠가 나는 숙녀처럼 내 입술은 사근사근 그대 이름 부르죠. 그대와 발을 맞추며 걷고 너의 두 손을 잡고 네 어깨에 기대어 말하고 싶어. 고마워 사랑해 행복만 줄게.